ฝนตกแล้วครับนะ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ไก่นะครับ เนี่ยส้มตำนะครับ จากที่พวกเรานะครับได้เดินลาดตระเวนออกจากกองร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปหาฐานลาดตระเวนหรือว่าที่พักนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องไปหาให้แล้วเสร็จก่อนพระอาทิตย์ ตกดินนะครับ หรือว่าก่อนมืดนะครับ เนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวยนะอย่างที่เห็นเลยครับ
มามืดมาแล้วครับผม
มืดไปแล้วนี่ ทีมงานนะครับ เดินตามกันมานะครับ เดี๋ยวขอตัวไปหาที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดต่อไปที่ตอนพักเลยนะครับ รวมถึงการประกอบอาหารด้วยในวันนี้นะครับ มีเมนูส้มตำนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่นะครับที่พักแล้วนะครับคืนนี้ผมก็จะพักอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆกอไผ่แล้วก็ ข้างคลองน้ำด้วยนะครับ นี่ข้างหลังผมนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาประกอบอาหารนะครับ ข้อดีในการมาอยู่ใกล้น้ำก็คือเราจะได้มีน้ำนะครับไว้ชำระล้างร่างกาย แล้วก็นำไปชะล้างประกอบอาหารนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มเทลงมาหนักแล้วครับ ขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ฝนตกแล้วครับนะ ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปก่อไฟต้มน้ำนะครับ ดูจากสภาพแล้วตอนนี้มันก็ยังตกอยู่นะครับ แค่มันซาให้เฉยๆนะครับ เป็นไงบ้างครับฝนตก
เปียกหมดกางไม่ทัน
ทันไหมกางทันไหม
กางไม่ทัน
โอ้โหเมื่อกี้ผมพูดอยู่แมปๆนะครับ
เปียกหมดเลย
ยังไม่ทันจะทันไรเลยนะครับ เทลงมาเลยนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ นี่เลยนะ ดีที่กางทันนะครับ แต่ก็ชุ่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ถูกฝนหน่อยนะครับ ดอน
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวก็มาอีกลูกหนึ่งนะเป็นมืดๆอยู่
มันก็ชุ่มฉ่ำ
ใช่ไม่ทันเปียกนะแต่ว่ามันชุ่มฉ่ำนะดีที่กลางทัน
18,000นะ 17,000นะ หนักเลย
นี่เอาไปทำเขียงนะ วันนี้มีเมนูตำส้มตำนะครับที่เตรียมมาจากกองร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีผักบุ้งนะครับมีผักนะครับบรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เตรียมตัวตำส้มตำนะครับแล้วก็นี่จะใช้เป็นเขียงนะครับทำจากไม้ไผ่นี่พริกนะล้างมาแล้วนะครับจากกองร้อยนะครับ
บอกว่าถ่ายรูป แหลมอย่างโน้นอย่างนี้แบบนี้ไม่ได้
แต่จะบอกว่าใครบ้าเป็น
มันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอยู่นู่นเลยของ แล้วแต่หัวหน้าชุดเขาจะจับแต่ว่า เราแบบ แหลมเป็นแบบนี้แบบนี้ โอ้แต่5 โมงนี่เลย
เออนั่นแหละสองคู่ เห็นนั่นครับนั่นสิ
อย่าแพ้นะบุรีรัมย์นะ
โดนน้ำแล้วเลยอ่ะ
เหรอ
เออ1-0
4-0 หรือ 1-0
1-0แล้ว ไอ้โรงอ่ะ
ใช่เขาต่อลูกนึง
พวกลูกไอ้ นี่โอ้เฉยเลย
ไปเล่นญี่ปุ่นเลยสู้เขายากบอล
อากาศมันเกี่ยวกับอากาศอะไรด้วยนะหลายอย่าง
แล้วส้มตำนะครับท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับส้มตำของผมนะครับท่ามกลางสายฝนเลยเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างกองไฟนัวทีนี้ฝนมันตกครับผมก็เลยย้ายเข้ามานะครับ นี่ เต็นท์เพื่อนๆก็อยู่ทางด้านโน้นนะครับก็ หลบฝนกันอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักก็จะเตรียมตัวกินข้าวแล้วครับ มีผัด เผ็ดไก่หรือว่าแกงเผ็ดไก่นะครับแล้วก็มีผัก นี่ส้มตำที่มากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ผัดเผ็ดไก่นะครับ นี่ส้มตำนะครับ ก็หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะลุกหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอดีถ่ายไปนะครับ ก็คือตั้งแต่มาเลยนะครับ ตั้งแต่เดินมาลาดตระเวนมา แล้วก็จะไปหาที่พักนะครับ ทีเนี้ย มันก็มืดครึ้มมานะครับ แล้วก็ตกลงมาอย่างกระทันหันนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ นี่คือสถานการณ์จริงนะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เราไม่มี การขัดแย้งนะครับ กับธรรมชาติได้เลยนะครับ แต่เราสามารถนะครับมีวิธีนะครับที่จะรับมือหรือว่าอยู่ที่จะเรียนรู้กับธรรมชาตินั้นๆ ได้เท่านั้นเองนะครับ พอดีถ่ายไปตอนที่ตำส้มตำอยู่นะครับ ผมก็เริ่มเทลงมานะครับ ในห่วงที่2ผมก็ กล้องของผมนะตอนที่ถ่ายไปนะฝ้ามันก็ขึ้นนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมถ่ายไปแล้วภาพมันอาจจะมืด หรือว่ามันฝ้ามันขึ้นมันอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นความจริงนะครับ ทั้งหมดเลยที่ผมถ่ายไปนะครับ วิถีชีวิต ในการดำรงตนในป่านะครับ ในพื้นที่จริงนะครับ ก็อย่างที่ ในกล้องนะครับ ที่ถ่ายไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณ1 ทุ่มอยู่1 ทุ่มนะครับฝนก็ยังปอกแปกปอกแปกปอกแปกอยู่อย่างที่ได้ยินนะผมว่าในกล้องน่าจะได้ยินอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่ผมอยากจะบันทึกไว้หรือว่าเก็บคลิปอัดวิดีโอไว้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ดูนะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าเอาไว้ดูนะครับ ตอนแก่นะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ หรือว่าสำหรับใครนะครับ ประการที่2นะครับสำหรับใครที่ชอบมา ติดตามวิถีชีวิตของทหารพรานชายแดนนะครับ หรือทหารอื่นๆ ก็แล้วแต่รวมถึงการเดินป่าการผจญภัยแล้วก็การเอาตัวรอดนะครับ ในการใช้ชีวิต ในช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ แต่ ผมไม่ห่วงนะครับ ในฤดูแล้งแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ผมไม่ห่วงเลยนะครับ ผมคิดว่าทุกคน นะครับ สามารถมาเดินป่าได้นะครับ ถ้ามีความรู้เกี่ยวกับป่านะครับ หรือวิธีการเอาตัวรอดนะครับสองฤดูนี้คือว่าแล้งนะครับแล้งกับหนาวนะครับ แต่ว่าผมเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวนะครับ ฤดูฝนนะครับพอเวลาฝนตกเนี่ยอย่างผมอยู่ในเต็นท์อย่างเงี้ยนะครับ คือว่าผมจะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมนะครับนะได้ฟังได้เข้าใจกันสักหน่อยนะครับ เวลาเรากางเต็นท์เสร็จ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามีหลายครั้งนะครับ แล้วก็หลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ บางทีเราไปกางเต็นท์อยู่โอเค เรามันเป็นพื้นที่ที่มันสูงอยู่ พอเวลาเรากาง แต่เราก็จะเอาใบไม้นะครับ ไป เอามาปูพื้นนะครับมาปูพื้น ตอนนั้นผมไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ พอเวลาตื่นเช้ามาเชื่อไหมครับตอนที่จะย้ายฐานเนี่ย พอเวลาจะเอาใบไม้นี่เอาไปทิ้งนะครับคือว่าที่ปูอยู่เมื่อคืนตะขาบนี่นอนเต็มเลยกับแมงป่องนะครับคิดดูนะครับแล้วก็ที่ตลอดทั้งคืนเนี่ยไม่ว่าจะลุกไปปวดหนักปวดเบานะครับ รวมทั้งฝนก็ตกด้วยนะครับน้ำนี่เจิ่งเลยนะครับ น้ำนี่เจิ่งเต็มพื้นที่รอบๆเลยแต่ว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ยที่พวกผมพากันไป กางเต็นท์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สูงอยู่นะครับเป็นพื้นที่สูงแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับมันเหมือนร่องยางนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยนะครับมีตะขาบนี่เต็มหลายตัวเลยดีนะครับมันไม่กัดเอาเมื่อคืนนะครับถ้ากัดก็คงจะได้ ส่งโรงพยาบาลนะครับเพราะมันหลายตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ตะขาบนะบางทีก็เป็นแมงป่องหรือว่าสัตว์มีพิษอื่นๆนะครับก็มีนะผมก็เคยโดนนะครับแมงป่อง ตัวเล็กๆนะครับ มันเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับเวลาเราจะใส่หรือว่าเราจะมาใช้เนี่ยมาเช็ดตรงเช็ดตัวเราควรที่จะสลัดสะบัดก่อนนะครับนี่แหละคือเหตุผลนะครับเวลาทำไมเราเห็นคนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะเอาเสื้อผ้ามาใส่หรือว่าเอากางเกงมาใส่เราต้องสะบัดก่อนนี่คือเหตุผลนะครับคือเหตุผลที่ว่า ทำไมต้องสะบัดนะครับเพราะว่าเผื่อมันมี แมงป่องหรือว่าสัตว์มีพิษเนี่ยเข้าไปอยู่หรือว่าไปซุกซ่อนอยู่ในเสื้อของเราเนี่ยเราก็สามารถ สลัดมันออกนะครับให้มันตกออกจากเสื้อผ้าของเราเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราใส่ไปเลยโดยไม่สลัดเนี่ยก็คิดดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่าน นะครับ ทีนี้นะครับบางทีเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ มีรุ่นพี่ผมมาก็เอาใบไม้มาปูในลักษณะแบบนี้ช่วงฤดูฝนนะครับมีงูเห่านะครับงูเห่าตัวเบ้อเริ่มเลยตัวเท่าแขนผมเลยเนี่ย เลื้อยเข้ามาอยู่ใต้ตรงเนี้ยใต้ที่นอนเนี่ยใต้ก้นเลยนะเวลาเรานอนนึกภาพออกไหมเวลาเรานอนเปนะครับมานอนอยู่ใต้ก้นเลย แล้วพอดีจังหวะนั้นนะครับเขามาเปลี่ยนเวรนะครับเขามาเปลี่ยนเวรนะครับเขามาเรียกแก เวรมันเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็คือว่า แกจะต้องเข้าเวรต่อคนที่มาเรียกคนที่มาเรียกเขาก็ส่องไฟดูโอ้โหนอนขดอยู่นะครับถ้าคืนนั้นนะครับเวรไม่มาเห็นก่อนนะคิดดูนะครับ พอไฟฉายอ่ะปกตินะเวลาเรานอนป่าใช่ไหมไฟฉายแกจะเอาวางไว้ข้างที่ถนัดอย่างผมเนี่ยก็จะถนัดทักข้างขวานะครับผมก็จะวางไว้ที่ข้างขวาแล้วงูตัวนั้นน่ะมันก็ไปนอนขดอยู่ข้างๆไฟฉายนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเวรมาตามนะครับและไม่มีเวรมาเห็นนะครับ แกก็คงจะแบบถ้าเรียกกันเฉยๆไม่เดินเข้ามาในเต็นท์ไม่มาส่องไฟเนี่ยนึกออกไหมครับ ทีนี้ความเป็นคนเราทุกคนอ่ะ ผมเองก็เป็นนะครับผมก็จะต้องเอามือไปคำนึกออกไหม เอาไปคำดูหาไฟฉายนะครับไปหาไฟฉายในตำแหน่งที่เราก่อนที่จะนอนอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งไฟฉายที่เราวางไว้ตรงไหนนะครับไปคำดูแล้วคิดดูนะครับถ้าเกิดว่ามันมีงูอยู่นอนขดอยู่ใกล้ๆกับไฟฉายและถ้าพี่คนนั้นนะครับแกไปคำโดนงู มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่โชคดีนะครับที่แกยัง
มีเวรนะครับมาตามแล้วก็เวรก็เข้ามาส่องไฟฉายดูภายในเต็นท์นะครับว่าตื่นหรือยังนะครับเพื่อที่จะไปรับเวรต่อไปเนี่ยมาอย่างนี้เลยมาปฏิบัติภารกิจอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เวรเห็นก่อนทีนี้ก็เลยบอกให้แก อย่าขยับอยู่นิ่งๆนะครับแล้วจากนั้นก็ช่วยกันจับงูนะครับเอาไปทิ้งหรือว่าก็แล้วแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มาด้วยนะครับตอนนั้นรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็มีการถ่ายภาพให้ดูด้วยโอ้โหตัวเท่าแขนเลยนะครับ นอนขดอยู่ข้างล่างนะ เวลาฝนตกเนี่ยสัตว์นะมันเขาก็หนีน้ำเหมือนกันนะครับเหมือนกับเรานี่แหละครับเวลาน้ำท่วมเราก็ขึ้นหาอยู่ที่สูงนะครับหรือว่าที่ที่มันไม่เปียกอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับวิธีชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตในป่าเนี่ยซึ่งมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมพูด ในคลิปนี้คงจะไม่จบนะครับมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนนะครับไปเจออะไรนะครับบางทีก็ บางพื้นที่เนี่ยเวลามันอยู่ใกล้น้ำเนี่ยมันก็จะมีทากนะครับมีทากอื่นๆนะสัตว์มีพิษ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์มีพิษต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อควรที่จะระวังนะครับในการเดินป่าหน้าฝนเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อไฟก็ลำบากแล้วนะครับ ยังจะต้องมาเจอสัตว์มีพิษอื่นๆอีกนะครับ การเข้าไปในป่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็อยากจะฝากก็คือว่าอยากจะให้นะครับทุกคนนะครับนำ ยาสามัญนะครับประจำบ้านนะก็คือว่าเครื่องปฐมพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาล้างแผลพลาสเตอร์ยาพารา ยาแก้แพ้อากาศแล้วก็ยาหม่องยาดมพวกนี้นะครับมันจะสำคัญแล้วก็รวมถึงหมออ่วมนะครับเครื่องมือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผ้าก๊อซอะไรอื่นๆ เรานำมาได้เลยนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหนักอะไรเงี้ยเอามาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับท่านอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ให้คิดเสียว่านะครับ มีและไม่ได้ใช้ ดีกว่าตอนจะใช้และไม่มีประมาณนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยงูกัดเอยอะไรเอยเนี่ยยิ่งเราไปป่าคนเดียวเนี่ยยิ่งจะอันตรายนะครับผมแนะนำนะครับให้ไป สองคนนะครับถ้าจะเข้าป่าลึกๆเลยนะครับให้เข้า2คนขึ้นไปนะครับอย่าไปคนเดียวเป็นเด็ดขาดเพราะมันอันตราย ต้องคิดถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราเข้าไปในเหตุมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเรานะครับมันนั่นเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ เรามีวิธีป้องกันนะครับวิธีที่จะรับมือยังไงนะครับผ่อนหนักผ่อนเบายังไงแค่นั้นเองนะครับนั่นก็เป็น สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับนักเดินป่าหลายๆคนที่ผมอยากจะมาพูดหรือว่ามาฝากบอกนะครับ ว่าควรที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็ในหลังจากนี้นะครับผมก็ รอไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าก็ เก็บข้าวของเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้มาพูดคุยกันในระหว่าง นั่งรอเวลาแล้วก็หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมพูดไปหรือว่าทำไปมันไม่สุภาพนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นะครับแต่ คลิปที่ผมถ่ายไปนะครับ ผมทำด้วยใจจริงๆนะครับทำด้วยใจจริงๆ อยากให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตนะครับของทหารและก็วิถีชีวิตของผม รวมถึงการใช้ชีวิตแบบส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเห็นได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ